มาแล้วค่ะเมนูเบเกอรี่ทีรามิสุแบบง่ายๆง่ายอย่างเดียวไม่พอนะคะต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ
ง่าย ดี
เพราะว่าวันนี้จะไม่ใช่เค้กทีรามิสุแบบทั่วไปค่ะ แต่จะเป็นทีรามิสุ baked oat ส่วนผสมหลักของเรานะคะ ก็คือข้าวโอ๊ตค่ะ แอบกระซิบหน่อยว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยให้ไฟเบอร์สูงมากช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นแถมอิ่มท้องด้วยค่ะ ส่วนตัวครีมด้านบนนะคะ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นกรีกโยเกิร์ตที่ให้โปรตีนสูงแทนค่ะเริ่มจากใส่กล้วยหอมหนึ่งลูกข้าวโอ๊ตครึ่งถ้วยค่ะ
เริ่ม
นมช็อกโกแลตแบบ high protein หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรค่ะผงโกโก้ สามสิบ กรัม ตามด้วยกาแฟประมาณหนึ่งช็อตค่ะสำหรับน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ
ก็ใส่ความหวานตามใจชอบได้เลย ตามด้วยผงฟูนะคะ ตอนแรกเนี่ยเรากะว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ แต่ว่าไปๆมาๆก็ใส่ดาร์กช็อกโกแลตเพิ่มลงไปอีกสักหน่อยก็แล้วกันค่ะสำหรับดาร์กช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นก็ได้ค่ะแล้วแต่เลย แล้วก็เอาไปอบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ยี่สิบห้า นาทีระหว่างนี้นะคะ
ระหว่าง
เรามาเตรียมหน้าครีมกันค่ะ เราจะใช้กรีกโยเกิร์ตนะคะ ผสมกับกลิ่นวานิลา พักแป้งให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ ตอนนี้ยังทานไม่ได้นะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะเวลาจะทานก็โรยด้วยผงโกโก้แบบในคลิปนะคะ
เวลา
ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ สูตรนี้อร่อย
พูดจริงๆนะไม่ได้โม้
เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักค่ะ